สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับสรุปตลาดนะครับ วันนี้ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ 2567 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงครึ่งครับ ที่ผม ได้ทำการสรุปตลาดเนาะสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดไลค์นะครับ หรือว่ากด Subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะครับ การวิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่สนุกสนานสัปดาห์หนึ่งต่อจากสัปดาห์นี้เนาะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขสำคัญมันประกาศกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้คร่าวๆกันนะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีตัวเลขอะไรสำคัญบ้างคือพวกตัวเลขทางด้านแรงงานนะครับ Job Lot นะครับ แล้วก็ ตัวเลข GDP แล้วก็ตัวเลข Non Farm นะครับซึ่ง ล่าสุดนะครับตัว BOJ ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ทางของ BOJ เนี่ยมันเคยมีข่าวที่ทาง BOJ ออกมาประกาศว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งก็จะเป็นปีหน้าเลยนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปพะวงอะไรมากนะครับตอนนี้ ทีนี้นะครับ ถ้าเยนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อคนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องจ่ายแพงขึ้นนะครับเพราะว่าค่าเงินเยนมันจะแข็งค่าขึ้นนั่นเอง ทีนี้ในตัวเลขสัปดาห์นี้มี ประเด็นอะไรที่จะส่งผลในสัปดาห์หน้าบ้างนะครับอย่างแรกนะครับตัวเลข Core PCE Price Index นะครับมันดันออกมาเพิ่มขึ้นแสดงว่าแนวโน้มที่เงินเฟ้อมันจะปรับตัว ขึ้นไม่ชะลอตัวลงมีสูงขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้น ทำให้อะไรเอ่ยทำให้ตัว bond yield นะครับราคา bond yield มันปรับตัวลงอันนี้เห็นไหมครับ ราคา bond yield ปรับตัวลงแล้วก็ปิดตลาดเนี่ยดอลลาร์ดีดตัวขึ้นนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นประเด็นที่ส่งมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วที่ส่งขึ้นมาเดี๋ยวผมเปิดกลับมาให้ดูอีกทีนึงก่อน แล้วก็มีอีกตัวเลขหนึ่งนะตัวเลข non-farm นะครับมันเซอร์ไพรส์ตลาดนะครับตอนแรกผมคิดว่าน่าจะ ประมาณ100กว่าเนี่ยมันน่าจะมากกว่าหน่อยนึงอะไรแต่คราวนี้ก็ออกมา 12,000 เลยแสดงว่า ตอนนี้อเมริกาเริ่มมีปัญหาภายในเรื่องการจ้างงานแล้วถ้าเราจะตีความนะอีกอย่างหนึ่ง ช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยตัวเลข New Home Sale นะครับ ออกมาเพิ่มขึ้นด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อน ตัวเลขบ้านนะครับออกมาเพิ่มขึ้นนะครับช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะนี่หาก่อน Building Permit เจอไหมเนาะ น่าจะช่วงสัปดาห์ก่อนนู้นเลยผมจำไม่ผิดตัวเลขบ้านของอเมริกาเนี่ยมันออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้ตัวของทางอเมริกาตอนนี้นะฮะ มีประเด็นสำคัญคือ เฟดอาจจะไม่สามารถ ปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยได้ต่อ เพราะว่าแนวโน้มของเงินเฟ้อมัน มีทิศทางที่จะปรับตัวขึ้นทุกปีนะ ปีที่แล้วก็เหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วเฟดคาดว่าเงินเฟ้อจะปรับตัวลงมานะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ลงนะเงินเฟ้อก็กลับดีดขึ้น เพราะว่าปีแล้วราคาน้ำมันมันดันไปดีดตัวขึ้น แต่ว่าราคาน้ำมันปีที่แล้วเนี่ยมันดีดตัวลงช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าปีนี้มันจะยังไง เพราะว่าราคาน้ำมันนี่ก็ มีแนวโน้มจะสะบัดสะบัดขึ้นอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสัปดาห์หน้าราคาน้ำมันมันดีดตัวขึ้นก็แน่นอนนะครับ เงินเฟ้อน่าจะดีดตัวขึ้น น่าจะปรับตัวขึ้นเช่นกัน อีกอย่าง สัปดาห์หน้านะครับ วันอังคารมีการ เลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาเห็นว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดปรับฐานหนักเลยสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ ปรับตัวลงหมดเลยนะครับ อาจจะเห็นว่าตลาดหุ้นนะครับ ก็ มีการปรับทยอยปรับฐานลงมาเลยนะครับณช่วงนี้นะสิ่งที่เราจะต้องกังวลนะก็คือเลือกตั้งนะครับ แล้วก็เรื่องสงครามนะครับ ทางอิหร่านนะได้มีการออกมาประกาศว่าจะโจมตีหรือจะน่าจะมีทำการรบ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะหลังการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะอิหร่านไม่อยากได้ทำ นะครับ นี่คือ2ประเด็นนะทำให้ ช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าราคาทองคำมันปรับฐานลงมา แต่ว่าราคาทองคำมันยังอยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ ยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับร้อยมันปรับฐานลงมาให้เรียบร้อยก่อนครับ มันจะมีกรอบมันอยู่นะครับ สามารถไปเปิดใน เทคนิคได้ต่อนะครับ ประเด็นสำคัญที่จะสรุป sentiment คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อย่างมีข่าวนะครับ เงินเฟ้อยูโรโซนเนี่ย พุ่งขึ้นนะ 2% นะครับ ก็โอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยของยูโรโซนก็น่าจะน้อยลงในครั้งหน้านะครับ แล้วก็ ทางพรรคแรงงานของอังกฤษเนี่ยก็คือจะขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 6.7% เพื่อให้แซงเงินเฟ้อใช้หลักการเดียวกับญี่ปุ่นนะขึ้นค่าจ้างให้กับคนในประเทศนะครับ ก็ผมไม่รู้วิธีนี้มัน work หรือเปล่านะ แต่ก็มันเป็นการอัดฉีดเงินทางอ้อมนะครับ ก็ผู้ประกอบการก็จะซวยไปก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ออกมาประกาศว่าถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะให้ ทางอิสราเอลเนี่ยหยุดทำสงครามนะครับ ฉะนั้นมัน story มันเริ่มออกมาแล้วว่า ใครได้นะครับ ทิศทางตลาดมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าทรัมป์ได้นะครับ ตลาดน่าจะเล่นหน้าเทรดที่ราคาทองคำปรับตัวลงนะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันไม่มีแรงกดดันนั่นเอง แต่ถ้าแฮร์ริสได้ก็น่าจะยังคงเหมือนเดิมก็คือยังสนับสนุนต่อไป ภาพมันเริ่มจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า ช่วงใกล้ๆจะเป็นไงส่วนใหญ่นะครับ วันที่มีการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้ามีกระแสว่าในรัฐไหนช่วงไหนเนี่ยใครนำนะครับ กราฟมันก็จะวิ่งไปช่วงนั้น ฉะนั้น มันยากที่เราจะมาวิเคราะห์หรือประเมินได้นะ มันก็หน้างานนะครับ จากทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะ ถ้าเทรดกราฟก็หากรอบที่เป็นกรอบใหญ่ๆ ในการเทรดหากรอบเทรดไว้ก่อนครับ อย่าไปตีหน้างานนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าราคาตรงนั้นมันเราประเมินยังไงบ้าง ไม่ได้วางแผนความเสี่ยงไว้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์หน้าก่อนดีกว่าว่ามีอะไรนะก่อนจะไปที่ part technical กันต่อในอีกคลิปหนึ่งนะครับสัปดาห์หน้านะมีประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับของออสเตรเลียก็ตลาดคาดว่าคงผมก็คิดว่าน่าจะคงตามคาดแหละถ้าพลิกโผก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับพลิกโผก็คือลดไหมนั่นเองนะฮะ ก็มีประกาศ อัตราดอกเบี้ยของออสเตรเลียนะครับที่สำคัญแล้วก็นี่ครับช่วงคืนวันอังคารวันจันทร์นี่เหมือนเขาไม่เอาตัวเลขใส่ไปเพื่อให้เทรดเดอร์ต่างๆได้วางแผนและพักและทำใจนะเพราะว่าวันอังคารเนี่ยมันจะผันผวนนะครับเพราะว่ามีการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาน่าจะคาบเกี่ยวกันไปวันพุธด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ ช่วงวันพฤหัสนะครับมีการประกาศ อัตราดอกเบี้ยของประเทศอังกฤษนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะลดนะก็ดูว่าถ้าไม่ลดนะครับ ค่าเงินปอนด์ก็จะแข็งแต่ว่าถ้าตามคาดก็ไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็มี Fed Fund Rate ด้วยนะครับ ทีนี้ Fed Fund Rate เนี่ยปกติเนี่ยมันอยู่ในคืนวันพุธข้ามไปวันพฤหัส Fed Fund Rate ก็เลยย้ายมาเป็นคืนวันพฤหัสข้ามมาวันศุกร์ช่วงตี 2นะครับก็ ตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าจะลดทีนี้ ถ้าจะเซอร์ไพรส์ตลาดอาจจะไม่มีการลด อันนี้ผมอาจจะ มองส่วนทางนะครับมองไม่เหมือนกับตัวเลขคาดการณ์คืออาจจะ ไม่ได้ลดหรือ ลดอย่างมากก็ 0.25 เพราะว่า ปัญหาเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อนั่นเองนะครับที่ตลาดเขากังวลกันนะครับจะเห็นว่ามันสะท้อนมากับ ราคาพันธบัตรที่มันไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะ เห็นไหมครับอันนี้ ที่ทางตลาดเขาเริ่มมองกันชัดแล้วซึ่งถ้ามันออกมาตามคาดนะครับ 0.25 มันก็จะทำให้ มันก็วิ่งหน้าเทรดแบบนี้แหละครับยกเว้นว่าประกาศลดอีก 0.5 นะครับ ประกาศลด 0.5 คือ อัตราดอกเบี้ยล่าสุดเหลือ 4.7 4.5 ไปถ้าประกาศแบบนี้ปุ๊บก็น่าจะได้ให้ดอลลาร์มันอ่อนลงแล้วก็ราคาพันธบัตรดีดขึ้นได้เช่นเดียวกัน นะครับ สัปดาห์หน้าก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้มีประเด็นอื่นนอกจาก1นะครับเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงก่อนจะจบไปก็คือ1เลือกตั้งนะครับ2เรื่องสงครามน่าจะซาซาลงเดี๋ยวรอดูว่า วันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยมีการขยับเขยื้อนของทางอิหร่านหรือทางอิสราเอลบ้างหรือเปล่าถ้าไม่มีก็น่าจะ รอดูอีกทีหลังเลือกตั้งนะครับว่าจะเอายังไงกันต่อเพราะว่ามันก็มีด้านทางเลบานอนก็มีข่าวว่าทางเลบานอนก็จะเจรจากับทางอิสราเอลเรื่องหยุดยิงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้กระแสราคาทองมันไม่ค่อยวิ่งเหมือนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วประมาณนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังในการสัปดาห์หน้านะก็คือช่วงวันจันทร์วันอังคารนะครับถ้ามี position ก็ระวังไว้ด้วยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ สะบัดได้ทั้งขาขึ้นและขาลงเพราะว่าเวลาวันที่เลือกตั้งเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่คนหนึ่งนำแล้วก็อีกช่วงหนึ่งอีกคนหนึ่งนำด้วย แฮร์ริสอาจจะนำหรือทรัมป์อาจจะนำสลับกันไปสลับกันมามันทำให้กราฟมันสวิงฉะนั้นในการที่กราฟมันสวิงมันจะตบ stop loss ที่คุณมองไว้นะครับ ก็ดูใกล้ๆใกล้ๆช่วง ปิดหีบของเขาไปแล้วกันนะครับ สรุปตลาดน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวรอไปดูในช่วงอีกคลิปหนึ่งที่เป็นเทคนิคแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป